สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้สิกินข้าวเด้อมื้อนี้ขึ้นไปกวาดหลังคามาสบายดีบ่กวาดหลังคามามื้อนี้สิกินข้าวนี่กับข้าวมีนี่นี่ตำบักหุ่งแกงขี้เหล็กมีข้าวมีขนมจีนกินเท่านี้ล่ะพี่น้องพออยู่ได้โรคโควิดมันระบาดเอาแค่นี้อืม
อย่ามาจุกเดี๋ยวมันผีแล้วไอ้พวกเนี้ย อย่ามา
เห็นบ่
เฮ้ยพ่อเขาจะลากคาโร่ไปกินเหรอ เอาเฮ้ยไปแล้ว
แซ่บๆนี่ตำบักหุ่งตำบักหุ่งตำบักหุ่งตำเองขนมจีนขนมจีนมีผักกะหล่ำอย่างเดียวกินหยังหลายมันเปลืองโรคโควิดนี่แกงขี้เหล็กเหลืออยู่หมู่บ้านนี่แกงขี้เหล็กอุ่น
ตัวช่องไป
มันมีข้าวเหนียวอยากกินข้าวเหนียวอยู่แต่ว่าหั้งมันบ่ได้ออกไปมันหิว
ช่องคนกินเลยไม่ไหนกินไม่ได้แซ่บ
อัน ขึ้นหลังคามันขึ้นขึ้นหลังคาแล้วเมื่อยเมื่อยแฮงลงมาก็สิบ่ได้เด้อพี่น้องมันอัน
อาจมากเลย
หัวสิลงบ่ได้คลานลงโอ้ใช้เวลาสองชั่วโมงกว่าขึ้นไปตั้งแต่แปดโมง
ไม่เห็นผิดอะไร
ขึ้นไปแปดโมงเก้าโมงแปดโมงครึ่งล่ะมื้อเช้าแปดโมงครึ่งลงมาสิบโมงกว่าสิบเอ็ดโมงโอ้สองชั่วโมงกว่ามันหลายที่แรกกวาดฟางพุ่นอยู่แล้วก็มาแล้วก็ถึงมาถ่ายวิดีโอลงมาก็สองวิดีโอเริ่มตัดต่อว่ามันเป็นใส่แบบวิดีโอแบบล้วนๆเลยเด้พี่น้องเอาผ้าขี้ริ้วก่อนเช็ดมือก่อนใส่ล่ะ
ไปตายไปอาจยิงเท่าไหร่
ผ้าขี้ริ้วไว้ถ้าเช็ดมือกันแล้วก็อันคันบ่ใส่แว่นก็แนมบ่เห็นเด้อพี่น้องอันโรคโควิดมันมาแนวนี้เรากินแบบบ่ได้ดอกแล้วก็กินหยังก็บ่ได้ตำบักหุ่งก็บ่ได้ใส่เผ็ดเด้พี่น้องอันที่แดงๆนี่แดงมะเขือเทศพริกจักสามเม็ดได้ล่ะกินมั้งลองมือลองมือจ้ะอันมะกอกได้มาตั้งแต่ปีใหม่ก็ไปเฝ้าแม่หมดแล้วหมดแล้วบักกอกแช่ตู้เย็นไว้เอาไปให้หมู่แหน่มันก็เลย
เลยนี่คนตัวใหญ่มากเลย นี่หน้าตาเขา อืม เหมือนเขาเป็นสีน้ำตาล
อืม
กินน่องไก่ไป มันจะทัดอ้าโป
แกงขี้เหล็กมันบ่แซ่บมันมาใส่ ผักชีลาวจักหน่อย มันอ่อน
จริงๆแล้วไม่มีใครมารังแกอะไรเยอะขนาด
อืม เฮ็ดแกงใส่แบบมีแต่น้ำจุ่งเลง แล้วก็ผักชีลาวบ่ใส่แล้วก็ตะไคร้ก็บ่ใส่บ่ต้องใส่ตะไคร้ กับผักชีลาว แต่เขาบ่ใส่หมูใส่หยังดอกก็ดีอยู่ แต่ว่าหั้น
นี่ด้วยนะ
มันอ่อน
เอ้ามีกันฟรีอีกลืม
กินกับข้าวสวย
ถ้ำ
อัน หลากหลายเนาะ
เจเนเรเตอร์
วิดีโอที่ลงไปก็หลากหลายอยู่
เก้าตอนนี้
ระวัง
แต่ได้เข้าใหญ่กว่าเดิม
ฝาก ติดตามฝากกด ซับสไครบ์ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ แบบว่าอืม ลงไป เป็นวิดีโอ ล้วนๆวิดีโอเก่าๆเอามาลง
ไม่ใช่ อีก
วิดีโอใหม่ๆบ่ค่อยได้เฮ็ดดอกบ่มีเวลา แล้วก็จักสิคุยหยังแหน่บ่ค่อยได้ไปไสเวลาไปก็ลืมนะ อัดวิดีโอเวลาออก เวลาขับรถไปซื้อกับข้าวว่าสิถ่ายก็ลืม
ตรงนี้เลเวลสิบสี่ ที่เราเลเวลยี่สิบแล้ว
บ่ลืมดอก ขากล้องบ่ได้ไป โทรศัพท์
สี่
โทรศัพท์มันถ่ายบ่ค่อยได้เดะ โทรศัพท์มันรวนแล้ว พื้นที่มันเต็ม พยายามลบแล้วมันก็คือเก่า อัน มื้อเช้า ขึ้นหลังคา บ่ขึ้นบ่ได้เด้พี่น้อง
โอ้ยโหแล้ว
แนวเราบ่มีลูกมีผัวเนาะ บ่มีผู้ชายเนาะ
มองไม่เห็น
ผู้ชายก็ไป ผู้ชายพิการเนาะ ขึ้นเอง
ไอ้นี่ฮอตดอกเลย
ขี้แมวเต็ม แมวมาขี้ใส่ คันบ่ขึ้นไปกวาด มื้อเช้านี่หลายแรง หลายแรงอีหลีมื้อเช้าขยะ แบบลูกชมพู่มันร่วงไหมอยู่ฝั่งนึงนี่โอ้มีแต่ลูกชมพู่ฝั่งนี้ใบหลาย ฝั่งนู้นลูกหลาย
เร็วที่สิบเอ็ดแล้ว อ๋อ
อันที่กินโชว์คือจั่งเพิ่นกินนั่น
เอาสมุด
คือเพิ่นน่ะบ่ได้ดอกแข้วบ่มี
ไป
แข้วก็หมด บ่ได้ใส่แข้วปลอมเดะนี่อยู่บ้าน เลยสิใส่บ่ได้ดอกเลยสิได้ไปเฮ็ดใหม่
ผีหลอกแต่ไม่ใช่
เลยสิฟิต
ที่กินน้ำเย็น ไอ้นี่ดิเออเออรังแกคนอย่างเดียวอ่ะ ต้องแกงแบ่งมันนะ คือเขาแกล้งไป
อยากกินข้าวเหนียวกับแกงขี้เหล็ก
นี่เป็นโบนัส
ย่างไปซื้อก็ขี้คร้าน
โบนัส safe zone อืม ทำอะไรฉันไม่ได้เลย
เมื่อยไหม
โซน
เมื่อยมื้อเช้าขาสั่นดิกๆอยู่
อยู่ใกล้ถ้ำ
มีแต่น้ำเด้พี่น้อง แกงขี้เหล็กมีแต่น้ำ
เฮ้ยมันเลือดน้อย
กินกับข้าวสวยก็แซ่บอยู่ แต่กินร้อนร้อน ขนมจีน
ไม่ใช่
แช่ตู้เย็นไว้มันแข็งเลยนึ่งเอา นึ่งเอา มันจะบ่แข็ง มื้อนั้นลวกบ่ได้เรื่องเลย บึด
เฮ้ยไม่เยอะจริงๆ ไข่ อี เอส ซี เหลือสิบเก้า คอมนะ
เป็นคนกินบ่เปลือง มันกินหลายบ่ได้ตำบักหุ่งมัน
ยี่มันถึงสามเดียวเลย
แบ่งกินเอา เหลือนั่นก็ใส่ตู้เย็นยามมากินใหม่
กินเนี่ยมันกินได้กินไม่ได้ โอ้โห
พี่น้องเอ้ยลำบาก
ใกล้คนนี้เลย
ได้ผัวมาว่าสิสบาย
สมุด
บ่แม่น ได้ผัวเฒ่า แทนที่สิสบาย คิดว่า ได้ผัวเฒ่าคนเขาสบายบ่สบายเดะล่ะ ย่างก้าวเข้ามาก็เฮ็ดกินเลย
อืมเดี๋ยว
เลี้ยงเขาฝ่ายเดียว เนี่ยพอมีบ้านเขาเนี่ย บ้านหลังเนี่ย บ้านไม้เก่าเก่าปลวกกินขนาด หม้องใดก็ปลวกกินหมดแล้ว อยู่มันจนมันพังพู้นล่ะ มันเฮ็ดบ่ได้ ขายบ่ได้ ซื้อบ่ได้ ขายบ่ได้ สร้างบ่ได้ จำบ่ได้ รื้อบ่ได้
ที่โคล่าอยู่
ต้องอยู่ให้มันพัง คือว่ามัน ผัวน่ะมันเฮ็ดมันเฮ็ดไว้ มันว่ามีเมียเมียเด็กน้อย แนวพี่น้องเขาเนาะ
ตายว่ะ แล้วก็
เมียเด็กน้อยย้านเมียเด็กน้อยพาขายหนี เดี๋ยวอั่น ว่างๆสิมีเล่า สมัยตั้งแต่เป็นเด็กน้อยว่าสู้ชีวิตมาจั่งใด
ครับ
เฮ็ดจั่งใดจั่งได้มาอยู่จั่งซี้
ขวานโยนถ้ำ
สิเว้าสู่ฟัง
บินทำไมเล่า บินได้
พระดูหมอไว้แม่นแม่นสมัยอายุสิบขวบอะ
ใครใคร เจอแล้ว
โบนัสไทม์
แม่นขนาด
โบนัสไทม์แล้ว
ไม่ใช่
จังหวะนี้
แต่ว่าถิ่มบ่ได้เนาะเขาว่าคือโง่แท้
แล้วขวานอยู่ใต้ถ้ำนั่นเอง
ผัวก็เฒ่าพิการอีกต่างหาก
เนี่ย
ทนอยู่เฮ็ดหยัง
แต้มเห็นก่อน
เฮ้ย ต้องประหยัดเวลา
มันอยากให้กับพี่น้องรู้ตน
ไป
คันมันบ่พิการก็มันถิ่มแต่โดนแล้ว
เพราะที่จริงมันได้ตั้งนาน เออ เมื่อไหร่จะอยู่ ตรงกลางหลายอันก็เกิดเลย
พอมันหุงข้าวน้อยเด้อมื้อนี้ เดี๋ยวทาเรากิน
ทาโร่โลไหม
ไอ้เจ้าหัวฟุตบอล
เจ้าของที่กินขนมจีนแล้วมื้อ
หัวนักเตะบาร์ซ่านี่ชอบแกล้งเรา เออ ไม่เกิดมาใกล้ๆ
ให้คำจังหน่อยอ่ะ
ใกล้ๆสองช้อนเลย
กินขาเลยเหรอ
ออกไปซื้อข้าวเหนียวจักห้าบาท
มาโบนัสไทม์
ห้าบาทก็อิ่ม บ่กินหลาย
เขาบอกโบนัสไทม์
ช้อนอยู่ใต้โต๊ะ
ออกไปซื้อข้าวเหนียว หน้าบ้านมากิน
เฮ้ยยิงพลังมัน โอ้ย ตาย
ให้โชคแต้มแต้ม
เฮ้ย
ผักเอามาซื่อๆเดะบ่ค่อยกินเดะ
ปีด
ไม่เคย
แขวบ่มี
เก่ง เออรังแก ตายไป ไอ้เจ้านี่ก็อีกตัวเนี่ยรังแกทุกคนทุกคนเลย พูดมากดิ
มา
ซื้อบักถั่วมาสองกำแล้วจะตำ เป็นคนมามักตำบักถั่ว
มาได้
แต่มันงาม
ลบได้
คือบ่อยากตำ
อุ้ยพลังพลัง
พลังขี้แตก
อัน
ว่า
อยู่บ้านใส่ชุดจั่งซี้ล่ะพี่น้อง
เลือดแตก
อือ อย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้เด้อใส่จั่งซี้ล่ะ
นี่ เดิมกัน
มันง่าย
แอบหลบได้ทุกคน แหลกแหลก
แต่งตัวแบบบ้านบ้าน
นี่เจ้ากบตัวนี้อ่ะ
อืม ว่าคือง่ายแท้
โอ้โห
มันอั่น
แล้ว
อะไร
มันร้อน
จ้องจ้องรอ
โอ้ย สามดอกจะกดมันได้
แล้วก็รอเกมต่อไป
ได้
ใส่ไปมันบ่ อั่น คันอยู่หม้องทำงานหนาวหนาวเดะ ใส่เสื้อสามตัว
รู้จักจริงจังไหมจ๊ะ
หมู่เขาจนงึด มันแอร์เนาะ ขนาดบ่อยู่แอร์ยังหนาว เพราะว่ามัน มัน มันเย็นไปหมด
ไม่ไอ้กบอะมันตาย
นี่ระเบิดเลยตุ้มตุ้มตุ้ม
ไม่ไอ้นั่นน่ะมันยิงปืนใส่
แต่คันอยู่บ้านมันก็ร้อนอยู่ บางหั้น อืม ตอนเดือนมีนาตอนร้านมันปิดใหม่ใหม่
เข้ามาอีกแล้ว
มาอยู่บ้านขดขึ้น เพราะว่ามันอากาศมันร้อน มันอ้าว มันคัน มันแสบ
ยิงแค่ครั้งเดียวเอง
แดง กินยาแก้แพ้ตลอดเลย แล้วก็ไอเนาะ คิดว่าเป็นโควิดแล้ว
เจ้าบ้านี่โดนยิงไปซะ
ไปรักษาจนว่าหมอบอกไม่เป็นหรอก แต่ไออย่างเดียว
เอาบ้านนี่คนเดินทางยาคูดีดี ไม่ใช่
ตรวจสารพัดโรค
มันบักอะไรเนี่ย
อัน
เป็นผู้ที่พาคนแรก
โอ้โห ปกตินะ ยิงหน้าได้ เป็นหัวเล็กอยู่ มันอ่าน แต่มันเจอ
ระวังดิจักดิจักดิจัก
แต่มันว่าอีสเตอร์เอ็กดอกในเกมนี้
ลูกค้าเขาย้านเนาะ
ขี้เหรอ
ฮอทดอก
ลูกค้าโทรมาให้ไปนวดเด้อ
เกมนี้มี Easter egg ด้วย
แต่ว่าหั้นเซาแล้ว เซาไอแล้ว เซาเป็น ตั้งแต่ต้นเดือนมา
ดอกไม่ใช่ทาโก้
ต้นเดือนเมษา
ทาโก้ใช่ไหม
แต่ไปรักษา หมอว่าสองเดือน
โก้ที่ไหน
ไอคักแท้ว่าตรวจแล้วตรวจอีก
เนี่ย Easter egg เนี่ยเนี่ย
ไปสามเทื่อสี่เทื่อห้าเทื่อ อาทิตย์เดียว ย้านเป็นโควิด
ตายเนี่ย
แต่ก็บ่เป็นพี่น้อง กินยาแก้ไอ หมอเปลี่ยนยาให้ เซาแล้วสามมื้อ เครื่องเสียงขาสั่น
ฮาโลโล
บางหั้นผอมจนคิดว่าเป็นโควิดเกือบตาย ผอมเกือบตายคิดว่าตายเดะ
อืม ไม่กระโดด เราเจอเขากับ
อืม อยากไปหาแม่ไปบ่ได้
เอ๊ะ
แม่ว่ามึงอยากเห็นหน้ากูบ่ อยากเห็นอยู่แล้ว
มันหายไปง่าย
แต่ว่าหั้นเขาปิดทางหมดเขาบ่ให้ไป
ไปดีกว่ากับ
เราบ่เป็นดอกแต่ว่าโอกาสมันเสี่ยงเวลาเราเดินทางเนาะ เข้าห้องน้ำห้องส้วมเนาะ
ไม่ขึง
ขึ้นรถขึ้นเรือเนาะ
มีใครสามารถเข้าไปได้
คันรถไปเอง เยี่ยวแม่ในรถคืออยู่ เราเข้าห้องน้ำใส่รถไป
ต้องทุบเข้าได้
ลูกก็บ่ไปนำ
ไม่ถึงเหลืองสุก
ลูกก็ติดเมีย
ทุบบ้านเนี้ย
คือว่าเนาะ รักไผรักมันเนาะ บ่ว่ากันดอก
ว่าอีกอันนึง
หกหก
ทำอะไรกันอ่ะ เอลยี่สิบหก
ว่าลูกรอปานนี้หวงลูกบ่ บ่ บ่หวง
เอลใหญ่อะ
บ่หวง แต่ว่า
โอ้
ก็นะ
แม่เนาะ
เจ้าหัวเหลือง
แค่ เอากะเพราหมูอ่ะ
ธรรมดาล่ะ
เจ้าหัวเหลือง
น้ำมันมันไม่กิน ถ้าถ้าน้ำมันเยอะนะ
เฮ้ย หัวไม่ได้เล็ก
แล้วก็กินปลา
หัวเหลือง
บ่หวง
กวนเหรอ
เราน่ะมีผัวเนาะ
ฮาโลโล
ไม่กลัว
เรามีครอบครัวก็มีเขาเนาะ
ไอ้นี่ก็อีกตัวนึงไอ้เจ้านักเตะบาซ่าเนี่ยเลเวลหก
บ่หวงดอก
ไอคิวเยอะ
ไอคิวหนึ่งเปอร์เซ็นต์
โอ้ย
มันบ่ค่อยมีเวลาอยู่นำกัน
ไม่ใช่เรา มันเป็นไอ้นักเตะบาซ่าตะกี้
ต่างคนต่างเฮ็ดงาน
ถ้าไม่มีบาซ่าก็ไม่
อื
เวลามีเวลาก็อยากอยู่
ม ไอ้เจ้า สองหนึ่งสาม
อันนี้หั้นมันไปไสมาไสได้ก่อนว่า
ถ้าได้สองสามก็อ้วนหนึ่งสองสอง
สิชวนมันไปบ้านไปเยี่ยมแม่อยู่ เขาว่าให้เขาปล่อยก่อนนะ
มันก็อิ่มแล้ว
ไปกินเลยไป
คือโควิดมันดีขึ้นจักหน่อยก่อน คันเขาปล่อยให้เดินทางได้ก็สิไปอยู่
ตายไป กูจะแกล้งเรานั่นแหละ
ไม่อ้วน
ไอ้เจ้านักเตะบาซ่านี่ตัวแสบนะ
แต่ว่าสิ บ่ลงรถเด้อ
ดีแต่เราอ่ะ ไปรังแกเขาทำไม
ลงก็บ่เข้าห้องน้ำนำเพิ่น เอาขวดไปแล้ว
เฮ้ย ใครยิง ปีศาจกล้วย
เหี่ยวใส่ขวดแล้ว
กล้วยแล้วมันมาโจมตี
คิดยากหม้องนี้
นะ
หม้องนี้ไป
เฮ้ย
หม้องนี้ไปเข้าห้องน้ำนี่ล่ะ
ไอ้บ้านี่ใช้กระทา
รู้โตนลูกไผ่
น่าจะกินเอง บ้านก็ดีเลย
บ่กล้าบ่กล้าใส่กระโปรงมันไป
ไอคิวฉันไป
นั่งเหี่ยวในรถ
ทุกอย่างเลยนะกินทั้งเช้าด้วย
ลูกผู้ชายก็แย่ลงขวด
มัน เร็วคน
แม่เลาอยากเห็นลูก
ผักทุกอย่างกินหมด
แต่ว่ามันไปบ่ได้
ขอแอบก่อน เราแอบดูไอ้นักเตะบาร์ซ่านี่แหละ มันจะยิงแต่เราอะถ้าเราออกไปนี่โดนยิงเลย
อืม
มันก็ให้รสชาติ
คลิปนี้เท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง
เฮ้ยไอ้เจ้านักเตะบาร์ซ่า
เพราะว่ามัน
นี่เลย
มันหลายนาทีแล้ว
เออไม่
อัน
ทั่วหน่อย
เดี๋ยว คลิปหน้าจั่งว่าใหม่ อัน พ้อกันคลิปใหม่แล้วก็
ไอ้เจ้าหัวเหลือง
อย่าลืมกด
ไม่เป็น
ติดตามกด
เฮีย
เอ่อ กดกระดิ่ง
คิดเก่งเหรอฮะ
กดกระดิ่ง กดนิ้วโป้งนิ้วโป้งขึ้นเด้อ
เจ้าหัวเหลือง
กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้อง ฝาก ฝากช่องคุณแม่อำพรพันธุ์อึด เดี๋ยวอั่นสิมีเทป อั่นสิมีอั่นคลิปออกมาว่า
ตาย
เป็นหยังจั่งพันธุ์อึดลูกตั้งชื่อให้
สู้อีกเหรอ
อือ
เฮ้ยใครยิง
อั่นมันป่วยดู๋หลายนะ เข้าโรงบาลยามใดก็บ่ตาย
เฮ้ย ไอ้เจ้าหน้าแมวเนี่ยยิงฉันได้ไงเนี่ย
อือเขาก็เลยให้เป็นคุณแม่พันธุ์อึด เดี๋ยวมันเป็นจั่งใดสิเล่าให้ฟังดอก ตั้งแต่น้อยจนใหญ่ เป็นคนขี้โรค
เจ้าหัวเหลือง
เดี๋ยวคลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง
เยอะกว่าเรานี่หว่า
หวัดดี บ๊ายบาย
ไอ้เจ้า